วันนี้มีลูกค้าติดต่อเข้ามาขายรถกับทางเรานะคะ ลูกค้าส่งรูปรถและก็ข้อมูลเบื้องต้นมาให้แล้วนะคะ เราก็นัดหมายแล้วก็เดินทางเพื่อที่จะเข้าไปดูรถจริงกันค่ะ พอเข้ามาถึงที่บ้านลูกค้านะคะ เราก็ตรวจสอบรถเบื้องต้นก่อนนะคะ แล้วก็เรามีเครื่องเช็คสภาพสีรถนะคะว่าสีมีความหนาบางตรงไหนบ้างนะคะ คันนี้ก็สีเดิมๆเลยค่ะ สภาพเดิมนะคะ ไม่เคยชนหนักค่ะ เจ้าของก็การันตีกับเราเลยนะคะ แต่เราก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหน้าแล้วก็ท้ายนะคะ เพื่อความสบายใจของเราแล้วก็ของลูกค้าที่จะมาซื้อต่อไปนะคะ ทางร้านเราอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศการรับรถให้ทุกคันนะคะ เราไม่ได้เน้นถ่ายเฉพาะรถสวยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าร้านเราขายรถสวยทุกคันจ้า ช่วงที่รับรถคันไหนพอมีเวลาว่างเราก็จะมาถ่ายให้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เราจะมาตั้งขายที่ร้านเรา เพราะว่าสภาพน้องดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะมาขอคุยกับลูกค้าเรื่องสรุปตัวเลขกันนะคะว่าเราจะซื้อได้ที่ราคาไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่ารถก็สภาพดีนะคะ ลูกค้าก็ดูแลดีมากๆเลย รถยังมีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่นะคะ หมดปีหน้าเลยค่ะ ประมาณกลางๆปีหน้าเลย ในที่สุดเราก็ได้พาน้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็จะพามาแนะนำให้พี่ๆรู้จักกันนะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหารถ Honda Jazz สีขาวนะคะ สภาพเดิมๆ ไมล์น้อยๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ราคาไม่ถึง สามแสน บาทแน่นอนค่ะ ผ่อนประมาณ สี่พัน กลางๆ ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เพจร้านจุ๊บคาร์ได้เลยจ้า